สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทางช่องเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง เอาหน่วยล่างมาแบ่งปันกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบนะครับ หน่วยล่างนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันแล้วนะครับ มาลุ้นกันเลยครับพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง หน่วยล่างสูตรนี้ก็น่าติดตามทีเดียวเลยนะครับ พี่น้อง ก็มีแว็บเข้ามาหลักสิบกันบ้างนะครับ ก็ส่วนมากจะเข้าหลักสิบกัน2งวดนะครับ ที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับ จะมาเข้าแวะเข้าอยู่ที่หลักสิบ2งวดนะครับ แล้วก็จะมาหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เข้ามาระยะยาวอยู่นะครับ14งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หน่วยล่างนะครับ ผมจะวางไว้เป็นหน่วยล่างให้นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยล่างจะเข้ามามากกว่าหลักสิบนะครับ หลักสิบก็หลุดเข้ามาแค่2งวดนะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเขาเดินเข้ามาหลักหน่วยหมดเลย3ตัว มาหลักหน่วย1ตัวนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันครับงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ สูตรนี้นะครับ หน่วยล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ หน่วยล่างนะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่างวดแรกที่ไปที่มาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้875นะครับพี่น้องได้875ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออก85นะครับ มา2ตัวนะครับ แถมหลัก10มาด้วยนะครับเห็นไหมครับเลข8นะครับแถมหลัก10มาด้วยแล้วก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกของสูตรนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา เลข986นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่06นะครับ เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่2พี่น้อง ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ แล้วก็ถัดมา ได้986นะครับได้986ผลลัพธ์2ตัวล่างและบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่87ใช่ไหมครับ เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3พี่น้อง ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้097นะครับ ได้097นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่20นะครับ เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้764นะครับ ได้764ผลก็ออกที่06นะครับ เลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่าง ก็ผ่านเป็นงวดที่5พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่5นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้431นะครับ ได้431ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่91นะครับ เลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ผ่านในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่6พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ได้986นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างและบานงวดนี้ออกอยู่ที่26ใช่ไหมครับ เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่าง ก็ผ่านเป็นงวดที่7พี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับได้5 4 2นะครับผลก็ออกที่50พี่น้องภายในงวดนี้นะครับเลข5ก็มาเข้าที่หลัก10ล่างนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8นะครับ หลัก10ก็เดินเข้ามา2งวดนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเดินเข้ามาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้4 3 1นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่6 3นะครับ เลข3ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่9พี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้4 3 1นะครับพี่น้องได้4 3 1ผลก็ออกอยู่ที่31ภายในงวดนี้นะครับ เลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่10พี่น้องเห็นไหมครับ วันนี้ก็มา2ตัวนะครับแถมหลัก10มาด้วยนะครับเห็นไหมครับแถมหลัก10มาด้วยก็ผ่านนะครับเป็นงวดที่10นะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมา ได้3 2 0นะครับผลก็ออกอยู่ที่58นะครับภายในงวดนี้นะครับ ไม่มี5และไม่มีเลข8นะครับก็ถือว่าพลาดไปพี่น้องก็ถือว่าพลาดไปก็หลุดไปนะครับ11งวดนะครับ11งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับงวดที่ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่58นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น ได้764นะครับได้764ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่77นะครับ งวดนี้ก็มาเข้า2ตัวเลยนะครับมาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ถือว่าผลลัพธ์เขา มาเบิ้ลนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้108นะครับ108นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่61นะครับเลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่13นะครับพี่น้อง นะครับผ่านเป็นงวดที่13นะครับ แล้วก็งวดที่ถัดมานี่เองนะครับได้8 7นะครับได้8 7 5นะครับพี่น้อง ได้8 7 5นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ87ใช่ไหมครับ งวดนี้ก็มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยพี่น้องนะครับมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ ก็ผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่14นะครับพี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่14นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ แล้วงวดที่15นี้แหละครับพี่น้องงวดที่15เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ อ้าวแดดอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมขยับก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขยับ มันจะลายหูลายตาเนาะพี่น้อง ครับ โอเคแล้วนะพี่น้อง แดดมันส่องมาอีกแล้วพี่น้อง ผมอยู่ในตัวบ้านนี่พี่น้องนะครับ ลองมาดูครับว่างวดที่15นี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ14งวดนะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับหลุดไปงวดที่ผลลัพธ์ออกที่58นะครับเห็นไหมครับสูตรนี้หน่วยล่างนะครับ แต่ก็มาหลัก10 2งวดนะครับหลังจากนั้นเขาเดินมาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็มาสะดุดตรงนี้งวดหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็เดินต่อนะครับ แล้วงวดที่15นี่แหละครับเขาจะมาตัวไหนกันนะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันนะครับ เพื่อเตือน นะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละพี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ มาผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณเป็นสูตรนี้ให้นะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับสูตรนี้นะครับวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับนะครับ รางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างนะครับรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างนะครับ แล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าครั้งที่1นี้449นี้นะครับ มาลุ้นเลยพี่น้อง ลุ้นกันเลย รางวัลที่1ออกอะไรนะครับ3 4แล้วก็5นะครับ แล้วก็8 9 8ใช่ไหมครับแล้วก็ผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอยู่ที่8 7นะครับ แล้วก็เลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับ4แล้วก็9นะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละพี่น้องมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับถ้าไหนชื่นชอบ ก็ลองแคปสูตรไว้นะครับพี่น้อง ชื่นชอบก็ลองแคปสูตรไว้ดูนะครับหรือว่าคิดคำนวณพร้อมๆผมก็ได้นะครับ ร้อยบน10บนหน่วยบนนะครับแล้วก็หน่วยล่างนะครับ แล้วก็หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักหน่วยบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็ บวกด้วย2คงที่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่แล้วก็มาเข้าอยู่ที่ เลข7นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่87นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนอันนี้บวกกัน2ครั้งนะครับตามขีดนะครับ2 9 18ผมวางเลข8ไว้นะครับ 8บวก9นะครับ8บวก9ได้เท่าไหร่พี่น้อง ได้17ใช่ไหมครับวางเลข7ไว้นะครับ7บวก8ก็ได้15ใช่ไหมครับวางเลข5ไว้นะครับพี่น้อง5บวก7ก็ได้12นะครับวางเลข2ไว้นะครับ2บวก4ก็ได้6นะครับ6บวก4ก็ได้10นะครับก็วางเลข0ไว้นะครับ0บวก8ก็จะได้เลข8นะครับพี่น้อง8บวก2ก็จะได้10ใช่ไหมครับ ก็วางเลข0เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ0นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้ลงท้ายด้วยเลข0หรือเปล่านะครับ8บวก9ก็ได้17ใช่ไหมครับ8บวก9ได้17ก็วางเลข7ไว้นะครับ7บวก8ก็ได้15ใช่ไหมครับ7บวก8ก็ได้15วางเลข5ไว้นะครับ5บวก7ก็ได้12ก็วางเลข2ไว้นะครับ2บวก4ก็ได้6นะครับ6บวก4ก็ได้10ใช่ไหมครับ10บวก8ก็ได้8ใช่ไหมครับ8บวก2คงที่ก็จะได้10นะครับก็ถูกต้องนะครับลงท้ายด้วยเลข0นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ0บวก9นะครับก็จะได้เลข9นะครับพี่น้อง จะได้เลข9นะครับ แล้ว9บวก8ครับพี่น้อง9บวก8ก็จะได้เลข7นะครับ ได้17นะครับ9บวก8ก็ได้17ก็วางเลข7ไว้นะครับนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับได้0 9 7พี่น้องผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับ0 9 7นะครับครับ0 9แล้วก็7ตัวไหนจะมา เป็นหลักหน่วยพี่น้องงวดนี้นะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวล14งวดนะครับมาหลัก10 2งวดนะครับ แล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับพี่น้องหลังจากนั้นเขาเดินต่อนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ เขาก็เดินเข้าหลักหน่วยต่อนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ ตัวไหนจะมาเป็นหลักหน่วยนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับพี่น้อง น่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ครับ เขาเดินหลักหน่วยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะครับ3งวดหลังนี้นะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่15นี่แหละครับ15งวดหลุดไปงวดหนึ่งพี่น้อง15งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับแล้วงวดนี้เขาจะมาตัวไหนกัน เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับชื่นชอบแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ให้พี่น้องท่านอื่นๆที่ว่า ได้ ชื่นชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับได้ชมได้เห็นกันนะครับหรือว่าเปิดค่าการมองเห็นทางช่องผมได้กว้างขึ้นนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับก็กรุณาด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง ไทยพารวยนะครับก็จะได้เห็นสูตรใหม่ๆดีๆเด่นๆนะครับ ก็จะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ครับอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง มีพี่น้องอยู่คู่กับทางช่องก็มีช่องไทยพารวยนะครับ ที่จะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับทุกๆงวดนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบตัวเลขตัวไหนก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนั่นแหละครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องไทยพารวยนะครับไม่มีใครนะครับไปชี้นำว่าตัวเลขตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้จะมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมทางช่องไทยพารวยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ097จะมาหลัก10หรือว่าจะมาหลักหน่วยกันนะครับ หน่วยล่าง15งวดนะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็ได้097จะมาตัวไหนกันนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนั่นแหละครับพูดแล้วก็พูดอีกนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ทุกท่านก็ตัวเลขก็ ชื่นชอบก็ไม่เหมือนกันหรอกนะครับพี่น้องเหมือนผมก็เหมือนกันครับไม่ชอบนะครับพี่น้องบอกว่าตัวนั้นตัวนี้ ชอบแบบนั้นแบบนี้แต่ นะครับผมชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีเฮงปังกันทุกท่านนะครับ